สวัสดีค่ะ เจอกันกับ Auu Inter อีกแล้วนะคะวันนี้ ทุกคน Hvordan har dere det? พวกคุณสบายดีกันไหมคะ Jeg har det bra. ฉันสบายดีหรือว่าอุสบายดีนะคะ วันนี้ที่นอร์เวย์อากาศดีมาก สมุดจดค่ะ สมุดโน้ตค่ะ สมุดโน้ตเตรียมสมุดโน้ตแล้วก็ปากกาหรือดินสอนะคะ จะเอาปากกาหลายสีก็ได้ สีน้ำเงิน สีแดง สีดำ เอามาหลายๆสีก็ดีนะคะ จะได้ mark นู่น mark นี่นะคะทำไมต้องมีสมุดโน้ตด้วยล่ะคุณอุ ก็เพราะว่า เอาไว้ใส่ในกระเป๋าเรา หรือว่ากระเป๋าเป้เรา แล้วสะดวกในการหยิบขึ้นมาอ่าน ในเวลาเราว่างๆนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนการใช้ Hvilken Hvilket และ Hvilke ในการแต่งประโยคคำถาม ออกเสียงกันก่อนค่ะ Hvilken Hvilket และ Hvilke ขออนุญาตอธิบายนิดนึง อุไม่ใช่คนนอร์เวย์ อุไม่ได้เกิดและเติบโตที่ประเทศนอร์เวย์ อุอุก็คงจะออกเสียง และไม่ได้พูดเป็นโทนเสียงคนนอร์เวย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คล้ายๆอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่เมืองไทยเราใช่ไหมคะ ยกเว้นที่โรงเรียน International เขาก็จ้างเจ้าของภาษามามาสอนเราอย่างนั้น โอเค เขาพูดได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนคนเจ้าของประเทศ ก็เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของภาษาเนาะ แต่อุไม่ใช่เจ้าของภาษา ภาษานอร์เวย์เป็นภาษาที่สองที่สามของอุ อุอาจจะมีโทนเสียงที่ไม่เหมือนคนนอร์เวย์เป๊ะเดะร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่คลิปที่อุทำทำขึ้นเพื่อให้คนไทยที่มีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานภาษานอร์เวย์มาก่อน มาเรียนภาษานอร์เวย์ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ในการเรียนที่ประเทศนอร์เวย์เวลาเราไปเรียนเขาจะอธิบายเป็นภาษา Norwegian ใช่ไหมคะ เราจะเข้าใจไหมล่ะเรามาใหม่ๆ เราไม่เข้าใจ อันนี้คือเอามาจากประสบการณ์จริงนะคะ โอเคค่ะ เราเข้าหัวข้อกันเลยค่ะ Hvilken Hvilken ใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วย en และ i อันนี้คือตัวย่อของคำนามนะคะ S U B หรือ S U B Substantiv คำเต็มนะคะ ก็คือคำนาม Hvilken จะใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วย en และ i จดนะคะ แล้วก็ Hvilket Hvilket จะใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วย et และ hvilke จะใช้กับคำนามที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่ง ซึ่งคำนามที่ขึ้นต้นด้วย en เรียกว่า hankjønn และคำนามที่ขึ้นต้นด้วยว่า i เรียกว่า hunkjønn En mann อันนี้ยกตัวอย่าง en mann ของคำนามที่ขึ้นต้นด้วยว่า en นะคะ แปลว่าผู้ชายหนึ่งคน ส่วนคำนามที่ขึ้นต้นด้วย hunkjønn เช่น ei jente คือเด็กผู้หญิงหนึ่งคน และคำนามที่ขึ้นต้นด้วย et เรียกว่า intetkjønn intetkjønn เช่น et hus และคำนามที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งณที่นี้อุขอยกตัวอย่าง klær ผ้าเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าหลายตัวณที่นี้นะคะ ตัวอย่างการใช้ hvilken ประโยคนี้ค่ะ Hvilken bil er din? Hvilken bil er din? รถยนต์คันไหนของคุณ ทำไมเราใช้ hvilken ก็เพราะว่า bil คำนำหน้าคำว่า bil ใช้คำว่า en en bil Hvilken bil er din? คลิปที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับการแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหมคะ เนี่ย อันนี้ din ของคุณ ถ้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วย en เราจะใช้ din ถ้าในการแสดงความเป็นเจ้าของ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 คุณน่ะจำได้เนาะ Hvilket ทีนี้มาคำว่า hvilket ตัวอย่างการใช้ hvilket และก็การแต่งประโยคนะคะ Hvilket hus bor du i? Hvilket hus bor du i?
บ้านหลังไหนที่คุณอาศัยอยู่ แปลว่าบ้านหลังไหนที่คุณอาศัยอยู่นะคะ จดลงไปนะคะ ทำไมใช้ Hvilket ก็เพราะว่า hus นำหน้าด้วย et หรือ intetkjønn et hus อ่าว่าทุกคนเริ่มจะเข้าใจแล้วล่ะอ่ะทีนี้มาคำว่า hvilke อุยกตัวอย่างด้วยคำว่าเสื้อผ้า เพราะว่าในการแต่งตัวเรานี่เราไม่ได้ใช้ตัวเดียวใช่ไหมคะ เราใช้หลายตัวมันจะง่ายขึ้น และก็ยกตัวอย่างคำว่า språk มาด้วยนะคะ ภาษาณที่นี้ในประโยคนี้คือหลายภาษานะคะ Hvilke språk snakker du? คุณพูดภาษาอะไรบ้าง หรือคุณพูดภาษาอะไรได้บ้าง มันหลายภาษานะคะ ไม่ใช่ภาษาเดียวเนาะ เวลาเราพูดเรา เอออย่างอย่างอูก็อาจจะได้เออไม่ใช่ ก็พูดได้สามภาษา ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือภาษาภาษาไทย โอ้โห ออกเสียงเป๊ะเดะ
ก็เพราะเป็น
เจ้าของภาษา อย่างอย่างเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันใช่ไหมคะ โอเคเนาะ Hvilke språk snakker du? อันนี้เว้นวรรคหนึ่งวรรคนะคะ มันมันแคบอะ่ะ ก็เลยขีดอย่างนี้ให้ดูเลย โอเคคำว่า hvilke จะใช้กับคำนาม flertall ก็คือคำนามที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งนะคะ ตัวอย่างคำว่า hvilke อีกนะคะ เพราะว่าตัวอูเองอูรู้สึกว่าคำว่า hvilke การใช้หรือว่าแต่งประโยคมันจะยาก อูก็เลยยกมาสองตัวอย่างเนาะวันนี้ ทีนี้นั่นเห็นไหม เห็นไหม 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 ลืม เขียนข้าม อันนี้ตัว L อ่า โอเค Hvilke klær vasker du sammen? Hvilke klær vasker du sammen? แปลว่า ผ้าอะไรบ้าง เสื้อผ้าอะไรบ้างที่คุณซักด้วยกัน คือมันหลายตัวฮะเข้าใจง่ายอะเวลาเขียนว่า klær vasker du sammen เนี่ย คือมันเป็น คำนามที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งโอเคนะคะ หัวข้อนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ง่ายๆ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ โชคดีในการเรียนภาษานอร์เวย์หรือว่า Norwegian หรือว่าภาษา Norsk นะคะ อย่าลืม เวลาว่างๆ เอาสมุดโน้ตที่เราจดน่ะเรียนกันน่ะมาอ่านนะคะ อันนี้จากประสบการณ์จริงนะ อูทำอย่างนี้แหละ เวลาว่างๆอ่ะ คนอื่นอาจจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น บางคนอาจจะนั่งคุยเมาท์มอยกับเพื่อน เอ๊ะ แต่เรามีอารมณ์อยากจะเรียนตั้งใจเรียนภาษานอร์เวย์วันนี้ ขออนุญาตหน่อย ขออนุญาตเปิดสมุดโน้ตอ่านดีกว่า เนาะ แล้วถ้าเวลาเรียนกับอาจารย์เจอหัวข้อเดียวกันกับที่เรียนกับอูนะ อย่างวันนี้สมมุติว่าอ่ะอีกสองสามวันเอ้ยเฮ้ยหัวข้อเดียวกันเลยอะแล้วทีนี้เราพอฟังอาจารย์นิดนึง ฟังอูนิดนึง บวกกันเข้าไป โอ้เข้าใจง่ายขึ้น จากระดับเข้าใจหนึ่งอาจจะเป็นสองสามอย่างนี้นะคะ ขอบคุณเออมา <laughs> ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ค่ะ ลาก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ